สวัสดีค่ะ คุณผู้ชม สวัสดีค่ะ วันศุกร์ค่ะ มื้อนี้ค่ะ วันที่ หก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ จินตนาจะนำแนวทางลาวพัฒนาค่ะ ของเซียนสกลคนหนองหานค่ะ เอามาฝากคุณผู้ชมค่ะ มื้อนี้ โอ้ มื้อนี้ลมค่ะ คุณผู้ชม แดดมาก แต่ว่ามีลม ลมเย็นๆค่ะ คุณผู้ชม คันอยู่ทงหน้าคือสิคักเนาะค่ะ โอ้ ค่ะ คุณผู้ชม ลาวพัฒนาวันศุกร์วันนี้ค่ะ เซียนสกลสิพาพี่น้อง อ่า ผ่านบอนะคะ มื้อนี้สิพาปังบอติดตามเบิ่งเด้อค่ะ คุณผู้ชม งวดที่แล้วค่ะ หลุดไปค่ะคุณผู้ชม แต่ก็ยังเหลือตัววิ่งตัวรูดอยู่นะคะ คุณผู้ชม ค่ะยังเหลือตัววิ่งรูดอยู่ค่ะเนาะที่เพิ่นให้มางวดที่แล้วค่ะ เสียดายค่ะ คุณผู้ชม ผิดแค่แต้มมันก็น่าเสียดายอยู่เด้อค่ะเนาะค่ะ ธรรมดาแหล้วเนาะค่ะ แนวทางมันก็มีเข้ามีหลุดล่ะค่ะ แต่ว่า อ่า มันไม่มีใครรู้ค่ะ คุณผู้ชมว่าแนวทางจะเข้าหรือจะหลุดเนาะค่ะ เพิ่นก็คำนวณมาให้ค่ะ คุณผู้ชมเอามาฝากคุณผู้ชมเป็นแนวทางค่ะ แนวทางของลาวพัฒนาตั้งจันทร์พุธศุกร์ค่ะ คุณผู้ชมมีมาให้ดูกันนะคะ เบิ่งให้เพลินเด้อค่ะ คุณผู้ชม เบิ่งให้ม่วนค่ะ คุณผู้ชมเบิ่งไปซื่อๆค่ะ อย่าพึ่งอีหยังเนาะค่ะเนาะเพราะว่าการลงทุนมีความเสี่ยงค่ะ ไปเที่ยวลาวค่ะ ให้ไปได้ม่วนๆค่ะ คุณผู้ชมได้มีของฝากของต้อนติดไม้ติดมือเนาะค่ะเนาะค่ะกันไปแบบประหยัดเฮาก็สิได้ของดีๆหลายอย่างเนาะค่ะ คุณผู้ชมการไปเที่ยวเนาะค่ะเนาะลาวพัฒนาค่ะ จะไปกับไก่จินตนาเนาะค่ะ จินตนาก็จะพาคุณผู้ชมไปให้ม่วนค่ะ คุณผู้ชมนะคะ ไปเที่ยวลาวไปเหนือไปใต้ของลาวพัฒนาค่ะ เขาก็พัฒนาอีหลีเนาะค่ะ คุณผู้ชมเฮาก็นำบ่ทันเนาะค่ะเฮ็ดจั่งใดได้ค่ะ คุณผู้ชมบ่มีผู้ใดเหลียวเห็นเนาะบ่มีไผรู้มาก่อนแม่นบ่ค่ะคันรู้ก็สิบ่ให้หลุดแล้วเนาะค่ะ คุณผู้ชม ค่ะเป็นจั่งใดค่ะ คุณผู้ชม รัฐบาลไทยที่ผ่านมาค่ะ คุณผู้ชมของเซียนสกลนะคะเซียนสกลก็เข้าอยู่เด้อเข้าเก้าสี่ค่ะ คุณผู้ชมนะคะสำหรับผู้ที่บ่ได้ติดตามไทยอ่ารัฐบาลไทยของเพิ่นค่ะ รัฐบาลไทยจินตนาก็ลงให้แล้วค่ะ ลงไปเมื่อวานค่ะ คุณผู้ชม รัฐบาลไทยของเซียนสกลคนอุดรนะคะ ลงให้เมื่อวานนะคะ ส่วนลาวพัฒนามีจันทร์พุธศุกร์ค่ะ คุณผู้ชม ผู้ที่ติดตามช่องจินตนา Channel ค่ะ จะเห็นแนวทางลาวพัฒนาก็มีหลายเซียนค่ะ คุณผู้ชม ค่ะเซียนสกลคนหนองหานลุงส่ง ปู่โคราช ปู่ศูนย์เจ็ดอาจารย์ยอดบุรีรัมย์มาดามคำนวณ แล้วก็จินตนาค่ะ คุณผู้ชมแล้วก็มีอ่าเซียนอ้าย มีเซียนอุดร แล้วก็มีเซียนกุดจับนะคะ คุณผู้ชม แนวทางทั้งหมดนี่ค่ะ อยู่ทางช่องจินตนานะคะอ่ามีสองแนวทางค่ะ คุณผู้ชมสำหรับผู้ที่เข้ามาชมเนาะค่ะ จินตนาก็ได้แนะนำให้รู้จักว่าสองแนวทางเท่านั้นนะคะ แต่ก่อนมีห้าน้อยนะคะ คุณผู้ชมแต่ตอนนี้ไม่ลงแล้ว เวลาไม่พอค่ะก็เลยบ่ได้ลงให้คุณผู้ชมได้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ <coughs> ค่ะใส่วิจารณญาณจักหน่อยค่ะคุณผู้ชม โอ้โหโทษนะคะ ใส่วิจารณญาณในการรับชมค่ะเพราะว่าแนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะ แล้วก็ไม่มีใครรู้ค่ะว่าแนวทางหรือจะเข้าหรือจะหลุดเนาะค่ะเนาะกะ เบิ่งไปนำกันค่ะคุณผู้ชมพิจารณาเอาเองค่ะเพราะว่าแนวทางที่ได้มามันเพิ่นคำนวณมาให้เนาะค่ะแล้วก็บ่มีไผรู้ ค่ะคุณผู้ชมมื้อนี้แดดดีดีนะคะ แสงแดดจ้ามากค่ะคุณผู้ชมแดดเทิงฟ้าเนาะค่ะเนาะ แดดจ้ามากเลยค่ะคุณผู้ชมตากผ้าตากแพรนี่มีเวลาซักผ้าก็จะดีเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะ ค่ะจินตนาขอขอบคุณหลายๆค่ะที่เข้ามาเบิ่งแนวทางนะคะทั้งสองแนวทางดูแล้วก็ขอให้หมานให้ปังทุกคนนะคะคุณผู้ชม ขอให้หมานให้ปังทุกคนค่ะแล้วก็ขอขอบคุณค่ะแนวทางนะคะจากเซียน สกลคนหนองหานนะคะ ค่ะดูแนวทางแล้วก็ขอให้ปังทุกคนนะคะคุณผู้ชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะช่องจินตนา Channel ค่ะจะได้นำแนวทางดีๆมาฝากคุณผู้ชมนะคะถ้ามีกำลังใจมันก็สู้ต่อไหวนะคะคุณผู้ชมเนาะว่าช่วงนี้นะคะจินตนาผ่านกฎแล้วแต่ก็มาผิดกฎนะคะคุณผู้ชมจักผ่านแนวใดค่ะคุณผู้ชมนะคะจะเลยจะบ่มีกำลังใจหาแนวทางมาหาฝากคุณผู้ชมแต่ว่าก็คิดถึงคุณผู้ชมมากกว่าค่ะคุณผู้ชม ไม่ผ่านมันมันก็อีกอย่างหนึ่งเนาะค่ะอันนี้ผ่านแล้วค่ะคุณผู้ชมเว้าสู่คุณผู้ชมฟังก่อนค่ะว่ามัน เราพูดอะไรไปบางครั้งหรือว่าลงแนวทางไปโชว์ดนตัวเลขดนเกินไปบ่จั่งซี้นะบางครั้งคุณผู้ชมคอมเมนต์มาว่าเว้าหลายซี้แหมค่ะคุณผู้ชมมันก็เป็นกฎแหมค่ะมันก็เลยได้เว้า คันคันกฎมันโอเคมันก็มันก็ไปง่ายเนาะค่ะคุณผู้ชมนี่ล่ะมันก็เลยเหมือนเป็นการยากในการทำงานเนาะค่ะมันกระทบทางจิตใจค่ะคุณผู้ชมที่ว่ามันผิดแล้วเรา หมดกำลังใจไหมคะแต่ก็ได้กำลังใจจากคุณผู้ชมค่ะที่คอมเมนต์เข้ามาบางคนเป็นกำลังใจให้นะแค่นี้ก็มีความสุขค่ะคุณผู้ชมก็มีกำลังใจสู้ต่อมีแรงสู้ต่อเนาะค่ะเพื่อจะหาแนวทางเอามาฝากคุณผู้ชมค่ะ อุ้ยดอกนี้สวยมาก มิกกี้เมาส์ค่ะคุณผู้ชม แต่มันเป็นสองดอกนะคะมิกกี้เมาส์ ต้นไม้มงคลค่ะคุณผู้ชม มื้อนี้ขอให้หมานให้ปังกันทุกคนเด้อค่ะคุณผู้ชมค่ะไปดูแนวทางของเซียนสกลคนหนองหานกันเลยค่ะคุณผู้ชมแล้วก็จะตามต่อด้วยอ่า หนุ่มภูพานนะคะเราก็จะคลิปร่วมนะคะคุณผู้ชมนะคะจินตนาก็จะหอยติดสอยหอยตามเพื่อนไปค่ะคุณผู้ชมไปดูแนวทางด้วยกันเลยค่ะ ค่ะเซียนสกลคนหนองหานนะคะวันนี้วันศุกร์ค่ะคุณผู้ชม วันนี้วันศุกร์ค่ะ ค่ะเซียนสกลให้มาวันนี้นะคะ คุณผู้ชมให้วิ่งเก้ากับหกค่ะ วิ่งเก้ากับหกบนล่างค่ะ คุณผู้ชมเก้ากับหกมาวินกันกับหนึ่ง สอง สาม ห้า แปดค่ะ ค่ะ ตัวเด่นค่ะ คุณผู้ชมมีเก้าหก เก้าสอง เก้าแปดนะคะ ตัวเด่นค่ะ คุณผู้ชม ตัวรองมีหกห้า หกสาม หกแปดนะคะ แล้วก็สามตัวมีสองหางค่ะ หกเก้าแปด แล้วก็ หก เก้าห้านะคะ คุณผู้ชมเป็นตัวเน้นค่ะ คุณผู้ชมเพิ่นเน้นเก้าหก เก้าสอง เก้าแปด แต่ว่าอันนี้มีเก้าห้ามาด้วยค่ะ คุณผู้ชมนะคะ เพิ่นเน้นเก้าแปดนี่ละมั้งค่ะ คุณผู้ชมเนาะหกเก้าแปดนะคะ คุณผู้ชมหกเป็นหลักร้อยค่ะ คุณผู้ชม แต่ก็พ่วงมาจากตรงนี้ด้วยตัววิ่งตัวลูดน้ำค่ะ คุณผู้ชม แคปหน้าจอเอาไว้เบิ่งเด้อค่ะ แนวทางค่ะลาวพัฒนาวันศุกร์วันนี้ค่ะ ขอให้ถูกปังๆเด้อค่ะเซียนสกลค่ะ งวดที่แล้วค่ะ คุณผู้ชม งวดที่แล้วให้วิ่งสี่กับหนึ่งค่ะ จับเอ่อเพิ่นจับคู่ให้บ่เข่าค่ะ คุณผู้ชม ก็ก็น่าเสียดายอยู่นะคะ คุณผู้ชมมีหนึ่งอยู่ค่ะ แต่ว่าจับคู่ให้ไม่เข้าค่ะ คุณผู้ชมหลุดไปนะคะเนาะไม่เป็นไรค่ะ คุณผู้ชมเดินดีมาก็มีสะดุดนิดหน่อยค่ะ คุณผู้ชมงวดนี้ไปต่อค่ะ หวังว่าแนวทางจะพาคุณผู้ชมปังเนาะค่ะ สิ่งที่ควรจะเป็นไปได้นะคะ ตัวเลขควรที่จะเป็นไปได้แล้วก็ แนวทางค่ะลาวพัฒนามื้อนี้ค่ะ ขอให้คุณผู้ชม พิจารณาแล้วกับมันๆปังๆเด้อค่ะ คุณผู้ชมพิจารณาเอาเองนะคะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะ คุณผู้ชม ค่ะจินตนาขอขอบคุณค่ะ ที่เขามาเบิงแนวทางนะคะเราก็ขอให้คุณผู้ชมจงรวยๆค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ ค่ะคลิปต่อไปค่ะ คุณผู้ชม จินตนาหิวข้าวเช้าค่ะ คุณผู้ชม รู้สึกอึกอึกอักอักขอโทษขออภัยเด้อค่ะบ่คล่องมือนี่ค่ะ คุณผู้ชม มันเหมือนมีอะไรหลาย ๆ อย่าง ค่ะ แล้วก็ คลิปต่อไปนะคะ จินตนาจะลงแนวทางลาวพัฒนาของเซียนหนุ่มภูพานค่ะ คุณผู้ชม แล้วก็ต่อด้วยคลิปสรุปนะคะ เพราะว่ามันบ่ายอ่าเที่ยงครึ่งแล้วค่ะ คุณผู้ชมนะคะ ขอให้ คลิปนี้ขอให้รวยค่ะ สวัสดีค่ะ